เอาละฮะสวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuppyAttack นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลไม้ปีศาจที่จะเข้ามาใหม่อีก สี่ ผลนะฮะซึ่งแต่ละผลเนี่ยโหดๆน่าติดตามทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลวูดู ผลวินคอสผลฮอลโล และก็ผลดรีมนะฮะทุกคนนะมาเริ่มกันทีละผลเลยนะฮะผลแรกที่เราจะพูดถึงก็คือผลวูดูนะครับเป็นผลระดับ Legendary นะฮะอ่าเป็นไซส์ Natural นะครับราคาแค่ สองจุดสาม นะฮะแล้วก็ราคาเอ่อ สองพันสองร้อย Robux นะครับซึ่งพี่ก็คิดว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะฮะน้องๆเนี่ยคิดว่ายังไงฮะทุกคนเดากันว่าน่าจะมีตุ๊กตา สอง ตัวนะครับที่ชื่อว่าวูและก็ดูนะครับสำหรับไอ้เจ้าผลไม้เนี่ยเรามาดูในส่วนของ skill passive นะครับว่ามันเมฟไหมนะฮะก็คือ skill passive เนี่ยสามารถสะท้อนการโจมตีและก็สามารถควบคุมศัตรูได้เออโอ้โหแบบคือมันใช้ตุ๊กตาไงทุกคนแล้วมันเหมือนกับมีเส้นด้ายนะครับ เรามาดู skill Z กันนะฮะว่าเถื่อนขนาดไหนนะครับ skill Z เนี่ยเวลาใช้ก็จะเป็นการ mark เป้าหมายด้วยตุ๊กตานะครับเป้าหมายที่ถูก mark เนี่ยทำให้ผู้ใช้นะครับสามารถยิงเข็มออกไปหาได้โดยที่ไม่ต้องเล็งเป้านะครับโอ้โหแบบว่าโคตรเถื่อนก็ตรงนี้นะครับและก็ไม่มีทางยิง miss อีกด้วยนะทุกคนเฮ้ยมันโกงเกินไปไหมนี่มันผลระดับเอ่อ legendary แน่หรือนะฮะ แต่ skill นี้นะครับก็จะทำงานในระยะที่กำหนดนะครับลิงก์เนี่ยก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเป้าหมายเนี่ยจะตายหรือว่าเราเนี่ยจะไปเปลี่ยนเป้าหมายล็อกนะฮะ หรือว่าตัวเราตายหรือว่าลิงก์จะถูกตัดการเชื่อมต่อนะฮะมาถึง skill ต่อไปกันบ้างนะมีชื่อว่า Needle and Stitch นะครับเป็น skill ที่ใช้ตุ๊กตาที่ชื่อบูนะครับฮิวให้กับตัวเองก็ได้หรือว่าพันธมิตรก็ได้นะทุกคนและก็ยังสามารถใช้ตุ๊กตาที่ชื่อดูนะฮะเรียกเข็มนับพันเล่มเนี่ยมาโจมตีศัตรูจากท้องฟ้าได้อีกด้วยนะครับโอ้โคตรเท่นะ วิธีการโจมตีนะครับเข้าถึงการใช้ตุ๊กตาสุดๆนะฮะทีเด็ดเลยก็คือการฮิวตัวเองแล้วก็เพื่อนได้นะครับซึ่งอ๋อมันอาจจะทำให้เกมพลิกเวลา พี พี กันก็ได้นะฮะทุกคนและ skill ต่อไปนะฮะเถื่อนมาก skill ปุ่ม C นะครับแล้วก็โหดจัดมากๆนะไม่มี skill ไหน โอ พี เท่านี้มาก่อนนะครับก็คือจะเป็นการโจมตีด้วย เอฟเฟกต์ skill สิบนะฮะหากโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดใบ้เป็นเวลา สิบ วินาทีเลยทีเดียวนะครับและก็ไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับโอ้โหแบบว่าคือในเกมนี้เนี่ยตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ skill เนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวไหนที่โจมตีด้วยการโจมตีปกติหรือว่าการคลิกซ้ายนะฮะทุกคนเอ่อจะมีก็แต่พระนะเท่าที่นึกออกหรือว่ามีตัวไหนบ้างเนี่ยผลไหนบ้างนะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้แต่ไม่รู้นะฮะว่า skill เนี่ยจะใช้ให้โดนศัตรูได้ยากหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้โดนเนี่ยสิบวินาทีเนี่ยมีเวลาในการฆ่าเหลือเฟือเลยฮะทุกคนเรียกว่าคนที่โดนเนี่ยโคตรทรมานชีวิตสุดๆนะฮะ skill ปุ่ม F นะครับหรือว่า skill บินเนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็สามารถที่จะขี่หุ่นเชิดได้นะแล้วก็ยังพาเพื่อนๆเนี่ยห้อย อ่าเป็นเหมือนตุ๊กตาไปได้ด้วยนะครับโดยที่เพื่อนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องบินได้นะครับก็มีลักษณะคล้ายๆผล Love เลยนะฮะและต่อไปฮะ skill V นะครับเวลากดใช้เนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวของตุ๊กตาวูและดูนะครับกลายเป็นร่างยักษ์เรียกว่าวูดูนะครับซึ่งเป้าหมายหลักก็คือการช่วยปกป้องและก็ช่วยเหลือผู้ใช้นะครับจากการถูกโจมตีนะทุกคนความเสียหายของวูดูเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความผูกพันระหว่างเรากับวูและดูนะฮะก็จะขึ้นต่อประสบการณ์และการใช้ทักษะของวูและดูบ่อยๆนะครับเออแสดงว่า damage เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็การใช้ทักษะนะยิ่งใช้ทักษะเยอะวูและดูก็ยิ่งยิ่งแรงยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะเท่าที่เข้าใจและ skill นี้นะครับยังสามารถใช้ได้ขณะที่เราเหาะอยู่ด้วยนะครับโอ้โหถือว่าเหาะไปแล้วก็เรียกตุ๊กตาออกมาช่วยต่อสู้ได้ด้วยนะฮะและต่อไปฮะมาถึงผล Dream นะครับเป็นผลไม้ปีศาจที่มี passive skill ที่เรียกว่าเอ่อล้ำเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขานะฮะ passive skill แรกนะฮะหลังจากที่เราเอาชนะ raid boss ได้แล้วเนี่ยสามารถคุยกับลูกแก้วนะเพื่อรับสมุนของเราได้นะหรือว่า companion นะ passive skill ที่สองเนี่ยปล่อยเศษซากออกมาหลังจากการใช้ skill นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเด็ดนะอันเนี้ยเวลาเศษซากเนี่ยไปโดน ศัตรูนะฮะก็จะมีผลให้ศัตรูเนี่ยติด status effect แบบสุ่มนะครับอย่างเช่น ติดไฟไหม้ติดพิษติด stun ติดหลับนะประมาณนี้ผลไม้ปีศาจผลนี้มีสิ่งที่เรียกว่า Dream Point ด้วยนะเป็นแต้มความฝันประมาณนี้ เมื่อใช้ skill ปุ่ม X หรือ F เนี่ยกับ player หรือ boss นะฮะที่มีเลเวลใกล้เคียงกับเราจะเป็นการ mark ศัตรูไปด้วยนะครับเมื่อ mark ครบสี่ครั้งเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยช้าลงสามวินาทีแล้วก็มีผลให้หลับอีกสามวินาทีนะครับโอ้โหเรียกว่าเถื่อนนะฮะ Dream Point เนี่ยยังสามารถเพิ่มโอกาสในการสุ่มผลไม้ปีศาจได้ด้วยนะเรียกว่าใครที่ดวงซวยนะครับผลนี้เหมาะกับคุณเลยนะทุกคนรวมถึงจะช่วยเพิ่ม item drop rate อีกด้วยนะครับและมันก็ยังส่งผลต่อ skill ต่างๆอีกด้วยนะอย่างเช่นค่า Dream Point เนี่ยเหลือมากมันก็จะช่วยลด cooldown ชาร์จได้เร็วขึ้นลดการใช้ mana ใน skill บาง skill นะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหโคตรโกงเลยนะ passive skill เนี่ยยิ่งมีแต้ม Dream Point เหลือเยอะเนี่ยก็ยิ่งเก่งมากๆนะไอ้เจ้าผลเนี่ยลูกน้องที่เราได้จากการเอาชนะ raid boss นะครับอ่ามันสามารถช่วยเราต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับเรียกว่าโอ้โหโคตรเก่งเลยนะทุกคนผลเนี่ยและผลนี้นะครับยังเป็นผลที่เจ้าเล่ห์มากนะทุกคนเพราะมันสามารถเสกผลไม้ปีศาจปลอมออกมาได้ด้วยนะครับถึงสามผลนะทุกคนใครที่ไปเก็บหรือไปโดนผลไม้ปีศาจปลอมนะจะถูกระเบิดนะทุกคนแล้วก็โดน stun แล้วก็กลิ้ง knockback นะครับเป็นเวลาสามวินาทีนะฮะแล้วก็ยังมี skill ทีเด็ดนะฮะเอ่อก็คือการ Copy ร่างโคลนของตัวเราออกมานะครับถ้าร่างโคลนเนี่ยไปโดน skill ล่าสุดของใครนะครับเอ่อ skill ของคนนั้นก็จะโดน Copy ไปด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าเฮ้ยลูกเล่นแพรวๆมากทุกคน skill ตัว V นะครับมีชื่อว่า World Desire นะฮะจะเป็นการสร้างลูกบอลขนาดใหญ่เป็นเวลาสิบวินาทีนะครับจะอยู่จนกว่าจะ กดยกเลิกตัว V นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะทำ damage ยังไงนะไอไอเนี้ยไม่ได้เขียนไว้นะต่อไป skill ปุ่ม Z นะครับจะเป็นการเรียกมือขนาดยักษ์ออกมาจากท้องฟ้านะครับตบศัตรูนะครับถ้าเกิดว่าใช้บนฟ้าเนี่ยจะเป็นการตบศัตรูนะฮะทำให้ศัตรูเนี่ยติด knockback ได้ทั้งบนพื้นบนอากาศนะครับถ้าใช้บนอากาศเนี่ยจะสร้างคลื่นลมไปด้วยนะครับจากนั้นไอ้คลื่นลมเนี่ยจะไประเบิดด้านหน้านะครับแล้วก็แถมติดตามศัตรูไปได้ด้วยนะ โอ้โหอย่าง โอ พี นะครับไม่เคยอ่านเจอผลไหนแล้ว โอ พี ขนาดนี้มาก่อนนะฮะทุกคน มาถึงผลต่อไปกันบ้างนะครับก็คือผล Hollow นะครับรูปร่างมันก็จะออกแนวสีแดงนะครับ design art อะไรอย่างเงี้ยคือออกแนวปีศาจซามูไรนะฮะทุกคนถามว่าเท่ไหมเท่มากนะฮะเชื่อว่าจะถูกใจเด็กๆแน่นอนนะฮะผลเนี้ยเออผลนี้นะครับมีลักษณะคล้ายคลึงกับพระมากๆนะฮะทุกคนเรียกว่าเหมือนกับเป็นพระเวอร์ชันอัปเกรดเวอร์ชันสองอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนมาดูกันนะฮะว่ามันคล้ายยังไง skill ปุ่ม Z นะฮะก็คือ skill Demon Slash นะครับเป็นการโจมตีแบบธรรมดานะครับที่เมื่อกดปุ่ม Z เนี่ยผู้เล่นจะทำการฟันขนาดใหญ่นะครับซึ่งเมื่อชนกับผู้เล่นอื่นนะครับจะทำการระเบิดแล้วก็มีเอฟเฟกต์ stun ศูนย์จุดห้า วินาทีนะฮะแต่ถ้ากดปุ่มค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยจะเป็นการยิงวิญญาณที่มีลักษณะคล้ายกับลูกไฟออกไปนะฮะการโจมตีเนี่ยยังสร้างการระเบิดทำให้ผู้เล่นอื่นติดสถานะ stun อีก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะฮะ skill ปุ่ม X นะเป็นการต่อยลงพื้นด้วยหมัดอย่างรุนแรงนะสร้างความเสียหายเป็นรัศมีวงกว้างครับยิ่งกดปุ่มค้างไว้นานเท่าไหร่เนี่ยความเสียหายก็จะรุนแรงขึ้นเท่านั้นนะครับถ้าเราลอยตัวอยู่กลางอากาศเนี่ยก็จะเป็นการยิงวิญญาณปีศาจแบบสุ่มออกมารอบตัวเรานะครับถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะสามารถ stun ได้อีก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะยิ่งกด X ค้างไว้นานเท่าไหร่การโจมตีก็จะรุนแรงขึ้นนะครับก็โดยสรุปคร่าวๆนะครับคือไอ้เจ้าผลไม้ผลเนี่ยผล Hollow นะฮะก็จะมีการโจมตีสองแนวต่อหนึ่ง skill นะทุกคนขึ้นอยู่กับว่าใช้กลางอากาศหรือว่าใช้บนดินนะครับ และ skill ปุ่ม C นะครับทำให้เกิดเอฟเฟกต์ stun ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับกับผู้เล่นที่โดนกาเมฮาเมฮายักษ์นะครับก็จะเป็นเหมือนกับลำแสงสีแดงนะฮะถ้าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามติดสถานะเผาไหม้จะถูกความเสียหายเพิ่มเติมอีก สองจุดห้า วินาทีนะครับถ้าเกิดว่ากดค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยการโจมตีก็จะแรงขึ้นไปอีกฮะ skill V นะครับเป็น skill ที่ดูคล้ายกับพระมากนะครับเพราะว่าสามารถทำให้เราแปลงร่างแล้วกลายเป็นซามูไรอ๋อตัวใหญ่นะครับอยู่บนหัวเราฮะทุกคนซึ่งไอ้ซามูไรเนี่ยมันมีความคล้ายกับพระมากๆนะเพราะว่ามันสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับโดยที่ศัตรูเนี่ยเข้าถึงตัวเรายากนั่นเองนะฮะโอเคครับมาดูในรายละเอียดของ skill กันเลยฮะตัวเราเนี่ยจะมี rage bar ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า rage bar เต็มเนี่ยมันจะมีออร่าสีแดงๆล้อมรอบตัวเรานะครับเมื่อนั้นเวลาเรากดแปลงร่างปุ๊บเนี่ยตัวเราจะสามารถโจมตีได้ด้วยการคลิกนะครับแล้วก็ยังทำให้สถานะต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงความรุนแรงในการโจมตีของ skill ก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย การโจมตีแบบคลิกจะเป็นการโจมตีแบบ สาม ครั้งวนไปนะฮะ เป็นการชกด้วยหมัดซ้ายขวาและตามด้วยหมัดระเบิดนะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะทำ damage รุนแรงนะครับ ตามระยะใกล้ไกลนะครับ ยิ่งใกล้ก็จะยิ่งแรงนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยถอยกระเด็นได้อีกด้วยนะครับ อ่า ก็คล้ายๆผลพลานะ ผลพลาเนี่ยเวลาชกครั้งสุดท้ายเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด knockback นิดนึงนะฮะ หลังจากแปลงร่างแล้วเนี่ย skill ต่างๆ ก็จะมีลักษณะคล้ายของเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีการเพิ่มเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ คือหน้าตาเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะทุกคน แต่ว่า จากคอนเซปต์คล้ายๆของเดิมนะฮะ มาถึงผลต่อไปกันบ้างนะครับ ชื่อว่าผลวินก็อตนะครับ เป็นผลประเภทโซออนราคา สี่จุดสาม ล้านนะฮะ ระดับ mythical นะทุกคน skill แรกนะฮะมีชื่อว่าเรเซอร์กัตนะครับ เป็น skill ที่ปามีดลมใส่คู่ต่อสู้นะฮะสร้างความเสียหาย สามพัน damage นะครับ มีดลมเล่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการตัดเคนของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ และ skill ปุ่ม X ฮะเป็นการรวบรวมลมจากรอบๆตัวนะฮะและขว้างลงมาบนพื้นคล้ายกับการขว้างระเบิดนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการสร้างโดมขนาดเล็กตรงจุดที่ถูกโยนลงมานะฮะระเบิดจะระเบิดสร้างความเสียหาย สองพัน damage นะครับ stun ผู้เล่นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ หลังจากนั้นก็จะดูดผู้เล่นเข้าไปอย่างช้าๆนะครับ และ skill ปุ่ม C นะครับเป็นการเรียกพายุขนาดใหญ่ออกมานะครับ แต่มีข้อเสียก็คือมันจะมาลดพลังป้องกันความเร็วและ damage ของตัวผู้ใช้เองก่อนนะครับ ขณะที่ศัตรูอยู่ในพายุเนี่ย ผู้ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดเคนนะครับหรือว่าเปิดฮาคิเพื่อดูศัตรูนะครับก็ยังจะสามารถมองเห็นตำแหน่งศัตรูได้นะฮะยิ่งศัตรูอยู่ในพายุนานเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งได้รับความเสียหายมากขึ้นเท่านั้นหลังจากที่พายุสลายหายไปนะทุกคนส่วน skill ปุ่ม V นะฮะพี่ยังไม่มีข้อมูลสำหรับผลนี้เหมือนกันนะครับโอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับกับผลใหม่ล่าสุด สี่ ผลนะครับใครชอบผลไหนไม่ชอบผลไหนก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกับเพื่อนๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม